วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่น fingerboard ในท่า Casper Stall นะครับก็เป็นท่าที่ง่ายๆ มือใหม่ทำได้ แล้วก็ไม่ต้องง้อ ollie ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับโอเคครับสำหรับ Casper Stall นะครับก็ท่านี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับนั่นก็คือการที่เราจะเล่นมาก่อนนะครับก็คือขาเราเนี่ยหรือว่านิ้วเราจะอยู่ด้านบนนั่นเอง เสร็จแล้วเราจะเอานิ้วชี้กดบอร์ดนะครับยกนิ้วกลางขึ้น กดเพื่อให้บอร์ดเนี่ยคว่ำไปอยู่บนนิ้วชี้นะครับ และเอานิ้วกลางวางไว้ตรงท้าย นะครับ เพื่อที่เราจะพลิกกลับขึ้นมานะครับโอเค วิ่งมาปุ๊บยกนิ้วกลาง นิ้วชี้กด นะครับ นิ้วกลางวางแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาในลักษณะนี้ นะครับ ครับก็จบไปแล้วสำหรับ Casper Stall นะครับก็เรียกว่าเป็นท่าที่ง่ายๆเลยมือใหม่ดูเสร็จเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับยังไงก็ลองไปฝึกเล่นให้คล่องกันดูนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ